ำเด็กๆทำน้ำจิ้มเองครับมีอีกนะกจนจ้องกินขาวๆแล้วลูกจะกินอะไรอะคะนี่ย้็จะกินปากเหรอค่ะนี่กินหมดแล้วเดี๋ยวม้องหยีอีกนะมีอีกชิ้นนะโอ้ไหนลองชิมจิ้มน้ำจิ้มของที่ตัวเองทำดูสิคะลองซื้อ่มโอ้ถือก้ามปูเลยค่ะถืออ่ะาถือก้ามเลยค่ะมันน่าอร่อยมันน่าอร่อยมากเลยน่าอร่อยจรินะ เหมือนน่าอร่อยจริงๆนะมันเหมือนน้องไก่เลยโหถือเหมือนน้องไก่เลยอ่ะกินลบากไม่ลำบากเามันกินลบากไม่เลยค่ะไม่ลำบากเลยค่ะอ้าวโชว์เลยค่ะว้าวนุ่มเหมือนน้องไก่เลยจิ้มเลยค่ะนี่จิ้มจิ้มนั้นจิ้มตัวเองค่ะจิ้มนั้นจิ้มตัวเองจิ้มนิดเดียวก่อนนะคะดูว่าอร่อยไหมจิ้มนั้นจิ้มตัวเองก่อนนะคะอ้าวกินเข้าไปเลยค่ะ ขา้าวปาเข้าวปลาเลยได้ยกินเองเลยน้องไกล่ลองกินดูสิเหมือนน่องไก่อะลองกินเอาแตะปากก่อนแตะแตะลิ้นก่อน <c oughs> น้ำจิ้มมนอร่อยหมบิบมือตัวเองอร่อยมากไหมน,น,น่าจะอร่อยเหรอลองกัดดูสิลองกัดดูสิว่ามันหวานไหมหวานสีลองกัดดูสิอะลินกินแล้วนี่อ่ะพี่ เออเอากิ้ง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 กันหน่อยค่ะอ๋ออะไรค่ะอ๋อไหนไหนไหนลองกงผัดให้แล้วเลยลูกเออวูชิมน้ำจิ้มตัวเองทำด้วยอากาศดูนิดนึงกัดทีนิดนึงเอ๊ะใครกัดดูนิดนึงแล้วจะได้ไปเที่ยวบ้านนานๆแล้วแน่นอนเลยเดี๋ยวอ้าวหวานเจี๊ยบเลยเนื้อปูกินทำนิอ่ากินทำละนิดกินทำละนิด อกินกินคำละนิดอร่อยมากเลยอ่ะจิ้มน้ำจิ้มของตัวเองเองนะได้เลยค่ะลูกให้ไปกินนิดนึงกินอร่อยเอออร่อยเห็นไหมกัดเนื้อขาวๆด้วยลิศไม่เอาไม่เอาไม่ต้องถือก็ได้กินคำเล็กๆกินคำเล็กๆที่ตัดไว้แล้วนี่อ่ะลูกกินแต่น้ำจิ้มค่ะกัดด้วยต้องกัดเนื้อนิ่มๆด้วยค่ะอ่ะชิมปูดูนิดนึงก่อนอ่ะนี่อ่ะเห็นมากเนี่ยขาวๆเนี่ยเป็นเนื้อปูลูกที่พี่ยิ้มพี่แย้มกินอ่ะลูกกินเลยเอาเลย เซมากเลยรู้มันเซ็ม,มากเลยเซ็เหรอแรอมันเปลี่ยนล้มอีลที่ที่ราเน่นะล้ำขนาดใช่ไหม,ม,มไม่ไม่ม่ไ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 มไม่ไม่ไ่ไม่ไ่่ไม่ไม่ามม่ม่ไม่ไม่่ไไม่ตา กลาททีเร็วต้องมาตรฐานจิงสบารตรมมทธโอกลับง้นเลเอาขึ้นมาใหมน้องอลินทำอะไรคะลูกกินนมพี่ลิศอะคะกินนแล้วก็ ใช่ไหมคะไหนแก้วไหนของพี่อลิสคะโชว์หม่อมี่หน่อยไหนสะกดยังไงให้หม่อม้าดูดิเอลไอซีอลิสเก่งมากเอ I ไอเอ็นอลิสเยี่ยมกดไลค์เลยค่ะเก่งมากลูก5าดาวไปเลยค่ะ